ฝืน
โอเคไหม
เอากูอยากรู้มากตอนนี้กูนั่งคิดตลอดเนี่ย
รู้ว่าอยากรู้แต่พี่ต้องคุมสติด้วยนะ
ตรง
เออ มึงอย่าเปิดตัวเอง
รู้ว่าอยากรู้แต่ต้องคุมสติด้วยนะ
ยืนยิ้มมีอาการแปลกๆอีก
มึงอย่าเปิดตัวเองอ่ะ
แน่นะ ชัวร์นะ โอ้โหไอ้ต้องดูดูตามันดิ
ที่เนี่ย
เอาเอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ไหวกัน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะด้วยไม่รู้ใช้ตาหรือเปล่าหรือเป็นใคร
ใช้ถือกล้อง
เสือไม่ไหวว่ะ
เอาแค่ไหวไม่ไหว
ขอบคุณด้วยนะครับ วี อาร์ แปดแปด เอส นะรบกวนทุกท่านนะครับตอนนี้นะขอหนึ่งร้อย สองร้อยท่านนะช่วยกันคลิกลิงก์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนพวกเราอีกหนึ่งช่องทางนะเราจะได้มีวันละสองเพจสามเพจเขาจะได้สนับสนุนเราเรื่อยๆนะครับ บางทีเราก็ยังไม่สุดหรอกแต่ว่า เฮียข้างบนไม่
เมื่อกี้เนี้ย
เออกูอยาก
เหมือนมีคนมาเรียกมาเรียกอยู่แล้วน่ะเรียกไม่หยุดเลย เรียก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 จนต้องเดินไป
แล้วมึงหาย
ไม่ได้ยินแว่วๆนะไม่ใช่เสียงเด็กด้วย
ใช่เหรอไม่ใช่เสียงเด็กด้วย
คือเจ็บคอเลยตอนนี้อยู่ดีเป็นเฉยเลย กี้ไม่เป็นเลย
มึงไปนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะคือ ทั้งปู่ทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วตอนมึงลุกมา
ปกติก็ไม่เป็นนะ
แล้วตอนมึงลุกมากูไม่เห็น
แม่งไม่มีแรงมาสองสามวันแล้วเนี่ย
อะไร ใช่เหรอ
ตั้งแต่ ไป ตรงนู้นมาเออไม่ไม่อยากไปไม่ ล้าหมดเลย เสียงคนแก่เหรอ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะแต่แกอยากได้อะไรแกเลือกเลย
ฮะ กูเอาไปได้ที่ไหนล่ะเป็นของที่นี่ให้เลือกอะไรล่ะ เฮ้ยแปลกๆว่ะ
แม่ แม่
เอาที่ไหวเอาที่ไหว
ที่ปกปักรักษาที่นี่นะ
อย่าฝืนนะรู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีอาการแปลกๆอะไรนะ
ถ้าท่านดูแลไม่ไหว ก็ขออนุญาตเอามันไปด้วยแล้วกัน ถ้าดูแลใครไม่ไหวนะให้มันออกมา
มันบอกว่า
ให้มันออกมาเอง
อยากได้ อันไหน
นะฝากเจ้าแม่
เอาไปเลยดูแล้วมันก็บอกว่าถ้าเจ้าแม่ดูแลไม่ไหว
มันไม่มีใครเข้ามาแล้วนะ
ใครอยากให้ไปดูแลให้ออกมาเอง ดูมันพูดดิ
ไม่เอาไม่เอาจะเอาใครไปดูแลอะไร อย่าเลยอย่าเอาอะไรไปเลยไม่รู้ว่าสิ่งดีหรือไม่ดีเนี่ย
ตั้งแต่พี่โป้แล้วเหมือนแบบ แย่งกันกินอ่ะ อุ้ย
เมื่อกี้ตัวไหนอ่ะ
เออเฮ้ยแล้วเมื่อกี้ใครหยิบกุมารออกจากมือกูไปวะ กูอยากรู้ตัวนั้นมีอะไรมั่ง ตรงไหนวะใครไปวางไหนวะ
หาย
ฮะ
ไปอยู่ไหนวะ
กุมารตัวนั้นสีอะไรทุกคน ใช่ตัวนั้นปะ หนูหนูหนูอะไร หนูไหน มีเสียงหนูหนูแถวเนี้ย หนูไหนอ่ะ หนูไหนอ่ะ
เจ้าแม่ ถ้าท่านปกปักรักษาหน้าที่อย่างนี้นะ ท่านไม่ไหวท่านบอกเลยนะ ที่นี่ไม่มีใครเข้ามาแล้วนะ ให้คนอื่นไปช่วยนะ
ไอ้เงียบๆมาแปลกๆอ่ะเป็นอะไรกันหรือเปล่ามีอะไรกันหรือเปล่า
เดี๋ยวออนนี่ใช่ไหม
เป็นอะไรทำไมถือกล้องงั้นน่ะทำไมถือกล้องงั้นน่ะเป็นอะไรกัน พี่เดิงพี่เดิงต้องต้องต้องพี่เดิงดูต้องหน่อย เก่งหรือเปล่าโอเคหรือเปล่าทำไมเงียบๆกันวะ
โอเคโอเคโอเคงั้น ไม่รู้เป็นอะไรวะตอนเนี้ย
มีรอยเท้าไม่ใส่รองเท้าอะไรกันน่ะเต็มเลยตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่เดิงไปไหนต้องพี่เดิงไปไหน เดี๋ยวทีมเราเข้าไปทีมเราเข้าไปทีมเราเข้าไป
งาน เจอไอ้ต้อง มันอยู่ไหนกันน่ะ
ไหนอะ
ไม่รู้ดิ
เอ้าไอ้เหี้ย
นี่กล้องอยู่นี่ เจอไอ้ต้อง
เฮ้ยตามเสียงวอมาตามเสียงวอมาเขาอยู่ตรงวอหรือเปล่าพี่
วอลอยู่ไหนวะวอลมาใหม่ดิ
วอวอนี่โก้
วอลมาใหม่ดิ
test วอ test วอได้ยินวอไหมตามเสียงวอมา
ไอ้ชุดขยับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยวอลอยู่ที่พื้น
เขาอยู่ตรงวอหรือเปล่า
เอ้า
เฮ้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยกูกูไม่รู้มันมันเห็นแต่ไฟว่ะ เฮ้ยใต้ถุนก็ไม่มี
ไอ้ผมผมเดินดูนี้ไม่มี
ขึ้นไปข้างบนบ้านอะไรกันหรือเปล่าแต่เมื่อกี้ไอ้ต้องมันไอ้กล้องมันเพิ่งกล้องมันเพิ่งลงมาเองนะ
เฮ้ย
เมื่อกี้ชุดมันขยับผมชุดขยับเลยผมรีบวิ่งมาดูอ่ะ กล้องเพื่อน ตรงนี้วันที่มันนั่งอยู่วะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปด้านใต้ด้วยด้านใต้ด้วยเหมือนอะไรข้างใต้แบบเมื่อกี้
ไอ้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 เถิงไอ้เถิง ไอ้เหี้ยมันมุดเข้าไปได้ไงวะ
เถิง
เฮ้ยเฮ้ยทีมงานกูว่ากูว่าเข้ามาเหอะเข้ามาเอาไอ้เถิงออกเข้ามาไอ้เถิงออกตอนเนี้ยมันมุดอยู่ใต้ถุนน่ะ
เฮ้ย เถิง
กูสองคนมันน่าไม่น่าจะออกได้ว่ะ
โอ้ยเยี่ยมุดเข้าไปแล้วนะ
โอเค กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป
เจอมีติแล้วพี่
เฮ้ยตอนเนี้ยเจอไอ้เถิงแล้วแต่ไอ้เหี้ยต้องอยู่ไหนไม่รู้
เถิง
เฮ้ยเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
เธอมีตินะ
เฮ้ยเหี้ย
ต้องไหนอะ
เฮ้ยไอ้ต้องไปไหนวะ
มีป่ะพี่
เฮ้ยไม่มีไอ้เหี้ยในตู้ก็ไม่มี
ไม่รู้
ดูดิ
ตู้นี้ก็ไม่มี
ไอ้เถิงเอ้ยมึงไอ้เหี้ยมันเข้าไปไงวะ
พี่เดิงพี่พี่เดิงพี่เดิง
ไอ้เหี้ยมันเข้าไปยังไงอะน่ะ
พี่ยิ้มนะพี่ พี่เดิงยิ้มไม่โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
ไอ้เถิงเถิงออกมา
เดี๋ยว
พี่เดิง
เถิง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 ออกมาเถิง
พี่เดิงออกมาพี่เดิง
เออออกมา
ต้อง
เถิง
อยู่เป็นวะน่ะ
อยู่นี่ไง
ไอ้เหี้ยต้องอยู่ไหนไม่รู้
อยู่นี่
อยู่นี่ไง
มันก็นั่งอยู่เนี่ยกูเข้ามาเนี่ย
ไม่มี
เหี้ยแล้วไง
ไม่มีอะไรถามไอ้
ไม่มี
ไม่มี
โก้ดิ
ไม่มี
นี่อะไรเดินมาก็เห็น
เดินมามันนั่งอยู่
ไม่มี
ไม่มี
เนี่ย
ไม่มี
ก็เดินมามันนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยก็กล้องมันวางอยู่ตรงนี้ตรงที่มึงอยู่เนี่ยแล้วมันหันเข้านี่เลย
ก็ผมเดินมาเจอมันนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูเดินหารอบเลยเมื่อกี้
เดิง
เฮ้ยเอาพี่เทิงออกก่อนดีกว่า
เถิงเถิงเถิง
กูเอาทั้งสองคนเลยสองคนเลย
ไม่ไม่ไอ้ต้องยังอยู่ข้างนอกไงพี่เทิงอยู่ข้างในเอาออกมา
เถิง
เออมีสติมีสติ
ก่อน
เถิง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 
เออเพื่อน
ออกไม่ได้
เถิงออกมา
ยกยกก่อนได้ไหม
ไอ้แล้วมึงเข้าไปยังไงอ่ะ
ยกอะไร ยกไม่ได้
เข้าไปได้ยังไง โอ้ยกต้องยกยาว
อ๋อ
มึงจะยกยังไงอ่ะมึงออกมาก่อน
เลยนะ
ออกไม่ได้ดูตัวดิ
นอนนอนตะแคงนอนตะแคงนอนตะแคงมา
เถิง ออกมาออกมาออกมา
เอากูมารไหมพี่ถือมา
ไอ้คิดว่าถือกุมารทำไมเนี่ย
เขาไปถือเนี่ยกุมารเนี่ย ลองหัวดึงลองหัว
ตะแคงตะแคงตะแคง
เฮ้ยเอามันออกมาก่อนเอามันออกมาก่อน
ลองหัว
ตะแคงตะแคงต่ำกว่านี้
ไปเอาเอากุมารเก็บเอากุมารเก็บ
อุ้ยไอ้เหี้ยมันเข้ายากนะมึงไอ้เหี้ยมันเข้าไปยังไงวะน่ะ
โอ้ตัวไม่ใช่เล็กๆนะ
ไอ้เหี้ยตัวก็ไม่ใช่เล็กๆ
ออกไม่ได้
ตะแคงตะแคง
โอ้ยหมาหอนแล้ว
โอ้ยอะไรมันจะเป็นใจขนาดนี้วะเนี่ย
ไอ้ออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ที่เป็นใจแล้วมัน
แป๊บนึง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 ไอ้
สั่นเลยเนี่ย
กูจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ แปลกมาก ไอ้เทิง ไปอยู่ใต้โต๊ะ
อืม
ไอ้เทิงมาอยู่ใต้โต๊ะ และโต๊ะเนี่ยเป็นโต๊ะที่มีกุมารที่โก้เนี่ยเขาทา
เอ้ย
ทาลิปเนี่ย
นี่นี่นี่
นี่ตัวใหญ่ตัวเล็กตัวนู้น
นี่แล้วเมื่อกี้ในมือเขาถือตัวนี้
เฮ้ยไอ้ต้องเล่นอะไรไอ้ต้อง
แล้วบอกเลยฝั่งนู้นไม่มีกุมาร
เอา
ต้อง
เลย เฮ้ย
เฮ้ยมึงกำอะไรอ่ะ
เฮ้ย ทูบทูบป่ะน่าจะทูบ
เฮ้ยมึงกำทำไมอ่ะ
ผงทูบหรือผงอะไรไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยมันกำทูบไปหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ต้องร้อนปะน่ะ
ใช่ป่ะเฮ้ยผงทูบ
เฮ้ยเอาออกเอาออกเลยออกเลยออกเลยไม่เอาไม่
เถิงเถิง
ใจเย็นใจเย็น
เอาไม่เอาไม่เอา
หัวหัวหัว
ใจเย็น
ไม่เอาไม่เอา
หัวหัวก้ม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 ต้องคาลงมาเพื่อน
เอาไป
ต้องเข้ามา
ร้อนมันร้อนไม่กำได้ไงเนี่ยทูบร้อนเนี่ย
กดไว้กูกดไว้ โอเคโอเค ระวังไหลไหลไหลตามตามหน่อย
ได้ได้ได้เฮ้ยติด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 
ระวังระวังระวัง
ไปไปไป
เฮ้ยไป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 
แล้วกุมารอะแทนเอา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 ไปด้วยหรือยังไงอะ
ฮะ
เอานี่ดิ
ไอ้ที่มึงจะไปทำไมเอาไว้นี่แหละไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
เอาไว้นี่ใช่ไหมของเขาเนาะ
เชื่อกูดิ หืม
อะไร เดี๋ยวไปซื้อตัวใหม่ไป
เป็นอะไร
งองแง
มึงเป็นอะไรเดี๋ยว
มันร้อง เป็นเด็กเลย
พี่เธอเดี๋ยวตัวใหม่พี่เธอ
เฮ้ย
เดี๋ยวตัวใหม่เดี๋ยวตัวใหม่
อย่าเปิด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 
พี่เธอมีติพี่เธอมีติ
เถิงใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ใจเย็นๆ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 
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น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 
พี่เธอมีติ
เขาบอกว่าตาเลือกให้ ผมไม่อยากเอากลับอ่ะ
ของของ
ทุก
เอาตัวใหม่ได้
เขา
คน
ไหมเอาตัวใหม่ได้ไหมอ่ะ
ของเขาไม่ได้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 
ผมขอตัวใหม่ได้ไหมอ่ะผมไม่เอาได้ไหมอ่ะ
อันนี้ไม่ได้เลย
ไม่เอาได้ไหม ออกเถอะ
ไม่ได้ต้องอยู่
ออกเถอะ
ตัวใหม่พี่เธอเอาตัวใหม่
นี่นะต้อง
ไม่เอา
ไม่เอาไม่
อยู่นี่ต้องอยู่
ไม่เอาหนูอยู่นี่
เอาไม่เอา
ที่นี่
เหอะหนูอยู่นี่เดี๋ยวเอาหุ่นใหม่ให้
ต้องอยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวไปซื้อซื้ออันใหม่เดี๋ยวซื้ออันใหม่อันนี้ของเขา
เดี๋ยวเอาหุ่นใหม่ให้
อันนี้ของเขาอันนี้ของเขาไม่เอาไม่เอาไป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 ใจเย็นเย็นเดี๋ยวซื้อตัวใหม่ให้นะใจเย็นนะ
ไปไปเดี๋ยวกูเดินต่อเอ้ยไอ้เหี้ยมันยิ้มว่ะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวซื้อตัวใหม่ให้เติง ไปไป
ไอ้
โคตรน่ากลัวเลยเนี่ยผมจะไหวไหมเนี่ย
ไปไปไป
ชุดสีชมพูสบายปิว
เอ้
ไอ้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 มันขยับไอ้เหี้ยมันขยับ
ย แม่ วันเนี้ย แม่ออกมา
เฮ้ย ไอ้ไอ้ ทุกคน อะไรวะ อะไรอะ
เสียงโต๊ะโต๊ะกุมาร
โอ้โห
เสียงโต๊ะโต๊ะกุมาร
ตรงกุมารที่ไอ้เทิงเข้าไปเลย
เอ้ ย
เสียงมาจากกุมารอะหรือว่ามันอยากไปจริงวะ
เอ้ย
หรือว่ามันอยากไปจริงวะ
ไม่เอาพี่ไม่เอาตัวเอาตัวใหม่เอาตัวใหม่ไม่เอาไม่เอาตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้มันของเขาพี่
ไอ้ดูชุดดิ ดูชุดนู่น
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันขยับหมดเลยอะ
อยากอยากได้ชุดใหม่เหรอ
ถ้าถูกสามตัวนะถ้าถูกถ้าถูกมาเนี่ยถ้าลูกเพจถูกเนี่ยผมมาถวายแน่สิบชุด อุ๊ย
ไม่เอาหนูไป
เฮ้ยไม่เอาหนูไปด้วยเหรอไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาหนูอยู่นี่หนูอยู่นี่ อืม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วเป็นเนี่ยต้องแบบไปเรื่องไปผมไม่เอาดีกว่า
มา ไปดูอีกรอบหนึ่งถือว่า ถือว่า เดินไปดูอีกรอบหนึ่ง เดินไปดูอีกรอบหนึ่ง
มันเล่นกับพี่ดีๆนะหนูพี่ไม่ดุไม่ว่าหรอกแต่จะทำให้พี่กลัวพอ
ทุกคนผมให้ดูน้องกุมารนะที่เธออุ้มไปนะครับ ผมให้ดูน้องกุมารเนี่ย น้องกุมารที่เธออุ้มไปเมื่อกี้นะ ตัวนี้เลย หน้าแบบนี้เอ้ยน่ารักนะเนี่ย ดูหน้าดิ น่ารักนะเนี่ย เฮ้ยน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวมันอยากได้ตัวนี้เหรอ
เอาวางไว้เอาวางไว้หนูหนูอยู่นี่นะลูกนะ นะหนูอยู่นี่นะถ้าอยากจะไปนะ ขอให้เลขถูกแล้วกันถ้าถูกนะเดี๋ยวจะเอาชุดมาถวายแล้วเดี๋ยวจะเอาหนูไปอยู่ด้วย นะหนูอยากได้หุ่นนี้เดี๋ยว เดี๋ยวหนูเดี๋ยวขอขอต้องอยากได้จริงๆอ่ะถ้าอยากไปอยู่จริงอ่ะมันต้องให้ถูกดิ
ใช่
ถ้าถูกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมามาเอาโอเคไหม
โอเคป่ะหนู
เออโอเคนะ มา ทุกท่านนะ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะขออนุญาตออกเลยแล้วกันนะทุกท่านนะ นะครับ นะขอบคุณแล้วกันนะฮะ วี อาร์ แปดแปด เอส นะทุกท่านนะที่ลิงก์ปักหมุดเลย นะครับเดี๋ยวผมขอออกเลยแล้วกัน ไปไปเดินนำไปเดินนำไป นะฮะ นะครับขอบคุณนะฮะ วี อาร์ แปดแปด เอส แล้วท่านนะใครอยากได้แผ่นทองนคราชเกี้ยวคู่นะครับนี่มาไอ้มาตรงนี้มา เผื่อมันจะเห็นอะไร นะครับใครอยากได้แผ่นทองนคราชเกี้ยวคู่นะทุกท่านนะนะครับนี่เลยนะฮะฝากไปเก้าสิบเก้าบาทนะทุกท่านนะนะครับแล้วก็รับแผ่นทองนคราชเกี้ยวคู่ไปเลยนะครับ เนาะโอเคนะ
สูตรหวยและกลุ่มสล็อตด้วยนะ
มีเยอะเลยนะทุกท่านนะฝากด้วยกันนะเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะฮะบอกมาจากพวกเราด้วยครอบครัวผีวีสองนะทุกท่านนะ อ่ะนะฮะก็ เลข เลขที่บอกเลขที่เจ๊จับได้นะคือสองแปดนะครับศูนย์หก นะครับสี่หก
อืม
นะฮะแล้วก็เลขทูบนะหนึ่งเก้าแปด นะทุกท่านนะ นะครับก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับแล้วแต่โชค โอ้ยชุดขยับ ชุดขยับทุกคนผมสู้
ไปไปเถอะไปเถอะ
นู่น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 นะก่อนออกไปนะฮะผมฝากกดถูกใจคลิปนี้ให้ผมด้วยนะทุกท่านนะกดอู้ยสะบัดแรงเลยสะบัดแรงเลย นะกดถูกใจคลิปนี้ให้ด้วยนะทุกท่านนะนะครับ แล้วก็เข้าไปดูทางช่อง YouTube นะฮะแล้วก็ไปกดถูกใจนะครับคลิปแต่ละคลิปพวกเราด้วยนะฮะกดติดตามช่อง YouTube ให้พวกเราด้วยนะทุกท่านนะนะครับ ไปกดคอมเมนต์เพื่อเปิดการมองเห็นนะฮะทางช่อง YouTube ให้หน่อยแล้วกัน
ครับผม
นะทุกท่านนะนะครับ โอเคนะพวกเรา